สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เจอกันเหมือนเดิมครับ เก็บกับดักหนู แต่วันนี้มา มาในที่ทุ่งนา ไม่ได้มาในป่าอ้อยครับ ป่าอ้อยไม่รู้จะไปตรงไหนแล้ว <laughs> ที่ไม่มี ดักมาสองทีนะ ตรงนี้ที แล้วก็ฝั่งรถทีนึง ฝั่งนู้นครับ ไป มันมีคะนานี้แหละ แต่แต่อยู่ตรงนู้น ฝั่งนู้นครับ นู่นน่ะ ปลายนิ้วอะ เดี๋ยว เก็บทางนี้ก่อน แล้วขากลับค่อย วกมานี่ แต่ตอนมาดัก ดักทางนี้ครับ ดักทางนี้ไปทางนี้ นี่ เป็นไงล่ะ เห็นตัวหนูไหมครับ ผมดักยัดไว้ในโม่งนี้นะ เนี่ย เห็นแล้วกัดอยู่นะ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือ ขี้ใต้ ดี อุ้ย ไม่ตกน้ำ มัดเชือกไว้ด้วย นี่ไง ดักไว้ร้อยกัด ไป หลังที่สอง ดัก เลาะนี่นะครับ มันเป็น แนวป่ายาขน หลังนี้ไม่ลั่นครับ นะ ดูหลังนี้ <laughs> ไม่ลั่นท่านผู้ชม ยัดไว้ในโม่งนู่นครับ ไป หลังต่อไปครับ นี่ นี่ก็ไม่เอา <coughs> นี่นะ ดักตามรอยกัดมันก็ยังดีนะ มา ลุ้นครับ จะมีแต้มเพิ่มไหม ติดกระดาษไปนี่ แต่ดักฝั่งนี้ครับ เนี่ยก็กะว่าหนูมันมาจากนู่น แล้วเข้าป่าข้าวครับ มันล่องที่มันเดินมันอยู่ทางนี้ นี่รอยที่มันกัดข้าวอะ ไม่มาวันนี้ สรุปแล้วยังไม่ได้แต้มเพิ่มครับท่านผู้ชม หลังนี้ เฮ้ย หลังนี้ทำไมกลับอย่างนั้นน่ะ โอ้โห ไม่ลั่นอีกอะ โอ้ กลับอะไรมาอยู่บน <laughs> นะ ขออภัย เอ้ย ขออนุญาตเก็บครับ นะ หลังนี้ครับ ยังไม่มีแต้มเพิ่มเลย นี่นะ ดักซ้ำเขาครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ของผมนะ ของผมคือกระดาษขาว มา โอ้ นี่ เอ้ย ยังไม่ตายด้วย นู่นนะ ยัดไว้ในโมงนู่น เออ นู่นน่ะ นู่นน่ะ ตรงนี้แหละ นี่ครับ เออ แต่อันนี้ใช้เป็นปรับผ้านุ่ม ลองดูครับ ได้ผลครับ นะ ดูไซส์หนูครับ นี่ หนูรุ่นจะกึ่งหนูพุกแล้วนะ พุกใหญ่ครับ จะเป็นพุกใหญ่แหละ แต่ยังไม่ทันได้เป็นครับ ถือว่าไซส์ใช้ได้ครับ ไป ลงเป็นสองเหยื่อนะ ขี้ใต้มั่ง ปรับผ้านุ่มมั่งครับ นี่ กระดาษขาว ไม่ลั่นครับ หลังนี้ ดูจากลักษณะรอยหนูมันมาแบบยังไง มันลงมากินน้ำครับ นี่เขามากัดยาตรงนี้ ก็เลยดักซ้ำไว้ ไป จะหมดแล้ว แล้วก็เหลือข้างหลังป่าข้าว ฝั่งถนน ติดกันนี่แหละครับ โอ้ หลังนี้ไม่ลั่น ดูดิยัดไปในม่วงนู้นน่าเอานะ ไม่ลั่นครับ ปรับพนุ่ม มา หลังนี้หลังสุดท้าย ป่าข้าวฝั่งนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกฝั่งนะ อันนี้ดักไว้ขุยเลยนะ ลั่นไหม กลับมาอยู่กับที่ โอ้โห ตีพลาด รู้ซะดีใส่เป็นอีหนีบแล้วก็ดี ไม่น่าเอาอีแปะใส่เลย นี่ครับ อืมไม่อยู่ พลาดไปหนึ่งตัว นี่นะรอยขุยเปียกๆเลย เดี๋ยวมีมึนมีตายตรงไหนเปล่า ไม่มีอ่ะ อ่ะเก็บ มาครับหวนกลับไปดู ขนาดนี้แล้วก็อ้อมออกไปฝั่งนู้น ไหนวะ <laughs> นู่นแหละตรงนู้นแหละ นี่ดักตามรอยกัดกอข้าว มีลุ้นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับวันนี้ใช้ถุงแล้วก็ตรงนู้นหลังนึง รู้สึกน่าจะสองหลังนะ เรียบร้อยครับ นี่มันรุ่นนี้ใช่ไหมเนี่ยหนูเนี่ย กะว่าไม่ใช่รุ่นนี้นะ นี่ครับหนูครัว ลูกหนูครัว ดูดิ กัดก่อข้าวเลยอะ ไป ลุ้น เฮ้ย อันนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่ดิเอ้ยเรียบร้อย <laughs> นี่ครับมันล้มได้ไงอะ นี่ผมเอาถุงขมวดเอ้ยเอาถุงอันนี้ไว้ ถุงคาดเรียบร้อยครับไซส์ดีด้วย นี่ ดักแบบรอยเดินของหนูนะ นี่ครับล่องมันมา ในนาครับไม่ค่อยมีรอยกัดมีแต่รอยตีน ไซส์ดีด้วย ไปไปเก็บเก็บ เดี๋ยวขออภัยครับที่บอกไว้สองหลัง น่าจะมีอีกหลังนึงอะ น่าจะใช่นะเห็นถุงขาวๆอะ อันนี้ใช้เป็นเหยื่อขี้ใต้ครับหลงแรกๆอะ เพราะในนาจะเน้นเป็นขี้ใต้ ลองน้ำยาปรับผ้านุ่มลงแล้วไม่ค่อยได้ผล ใช่แหละเนี่ยผมมาถุงอันนี้ขมวดไป ฮึบ กลับมาอยู่กับที่เฮ้ยนี่ได้เย้ว โอ้ยจมขี้โคลนเลยตัวนี้ เรียบร้อยครับ ยังไม่ตายดีด้วย นู่นนู่น เชือกเชือกหลุดมาเลยดีนะไม่ไปไหนอะ โอ้ เดี๋ยวจัดการก่อน นี่นะดูดิ <laughs> เฮ้ยไซส์ดีเลยครับไซส์ใหญ่ นี่ครับดักตามร่อง นา เออ เดินมาตั้งนานตั้งนานนะขนาดเนี้ยไม่เจอขุยครับ ไปขออนุญาตเก็บข้ามไปฝั่งนู้นครับ นะครับลุ้นป่าข้าวป่าที่สอง นี่ผลงานป่าแรก อุ้ยใส่สวยๆเลยครับหนึ่งสองสาม สี่ รวมตัวน้อยนี่ สามตัวนิดใช้ได้เลยไซส์อะไป ตอนไปดักเข้าตรงนู้นแล้วก็เดินมา น่าจะตันสุดประมาณหลังนู้นครับแล้วก็เลาะหลังนี้แล้วก็มาฝั่งนี้แล้วออกมานี่ ไป ขาเก็บ เดินเข้าทางนี้แหละ ดักซ้ำเขาทุกที่อ่ะ หลังนี้ไม่ลั่นครับอุ้ยลม ไป กะไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เนี่ยพอดักในป่าข้าวแบบไม่ค่อยจะ เหมือนป่าอ้อยครับเออแต่ก็ได้อยู่ ขนาดดักซ้ำเขาเนี่ย หลังนี้ หืมน่าเอาไม่เอา ดู แต่หลังนี้ไม่น่าไม่น่าเหลือครับเพราะว่า น่าจะเป็นพวกขุยมันด้วยตรงเนี้ย โอ้โห ไม่ลั่นตาย ดูนี่ นี่ไงขุยมันอยู่นี่ แล้วผมดักทางไว้ด้วยเหอะ เอาขี้ตายลงไม่เอาครับ โอ้ยทางยังดีเลยไม่น่าพลาดนะหลังเนี้ย พลาดจนได้ ไปดูดิจะมีแต้มเพิ่มไหม นี่ไงรอยมันมากัดอะเมื่อวานมาตอนเย็นยังไม่มีเลย หลังนี้ก็เป็นปากขุยนะทางดีอยู่ โอ้โหไม่ลั่น <laughs> ตาย นี่ตอนมาดักไงเห็นนะ นี่ครับมันยังกัดหญ้าอยู่เลยเนี่ย เนี่ย แล้วขุยมันก็ยังเปียกอยู่เลย เหี่ยวสละมั่งป่าสองนะ หลังนี้ ไม่ลั่นครับ ดูดิ ร่องรอยการเดินของมันนี่ครับไปนี่แล้วก็ไปตามร่องนู้น ไปครับหลังสุดท้าย นี่ดักตามรอยกัดนะเฉย แล้วก็รอยมีรอยตีนมั่ง หรือว่าทุ่งนามันกว้างเกินมีพื้นที่หากินครับ ลั่นไหม ไม่ลั่นครับ ดูดิ นี่รอยมันมากัด ดักลงมาเป็นขี้ใต้ครับเนี่ยเห็นไหมรอยร่องมันเดินเนี่ย มาครับสรุปผลงาน ป่าข้าวสองป่า อู้หนูผู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไซส์นี้ ไซส์นี้ไซส์ไซส์ไซส์ใหญ่เลยนะหนึ่ง มันก็ใหญ่เหมือนครับสี่ตัวเนี่ยเท่ากันเลย เนี่ยโหทำไปนะแบบลอกหนังออกมาเนี่ยโคตรมันเลยท่านผู้ชม เนี่ย แล้วก็มี มาตัวนะครับ <laughs> ลงมาได้ไงไม่รู้ ไป ขี้ใต้แล้วก็ปรับพนุ่ม อันนี้ขี้ใต้ครับยังขาปากอยู่เลยเห็นอยู่ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ชื่นชอบ ก็ไม่มีอะไรมากครับฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ